มือถือจอ samsung นะครับ เป็นเส้นนะครับ ตอนนี้นะครับทาง samsung ให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ การลงทะเบียนรับสิทธิ์ดูแลนะครับกรณีหน้าจอปรากฏว่าเป็นเส้นแนวตั้งเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันที่ 21 สิงหานี้จนถึง 21 กันยานะครับ มาดูขั้นตอนการลง เราต้องมี Samsung Account ก่อนนะครับ ต้องเป็นของเราเท่านั้นนะครับ Samsung Account แล้วก็ต้องมีกล่องนี้สำคัญมาก ต้องมีเลข IMEI เลข IMEI ครับ แล้วก็ใบเสร็จครับ หาไม่เจอ เชื่อว่าทุกคนคงจะไม่ได้เก็บไว้อยู่แล้วครับ แต่ในกรณีที่ Samsung ต้องเรียกหาครับ ไปที่ลิงก์ Samsung แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ มีอยู่ 3 อย่างที่เราต้องเลือก ประสงค์ที่จะซ่อม ประสงค์ที่จะนำเครื่องเป็นคูปองในการซื้อเครื่องใหม่ แล้วก็ขายไปเลยครับในราคา 20% ก็มันจะให้กรอกในส่วนของชื่อนามสกุลเบอร์โทรติดต่อ แล้วก็สำคัญตรงนี้ครับ ต้องมีอีเมล Samsung Account ที่ลงทะเบียนไว้กับเครื่องเท่านั้น
กาหายไปไสวะ
สำหรับเครื่องที่รีวิววันนี้เป็น Samsung S21 FE ครับ 5G ก็ตรงนี้ถ่ายรูปที่อาการจอเป็นเส้นนะครับ เป็นแนวตั้งเท่านั้น
พยายามไหม
สำหรับลิงก์นะครับ เดี๋ยวจะให้แปะลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะครับ ซื้อมือสองมานะครับ ในราคาถูกที่สุดนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องมือสอง จอเป็นเส้นนะครับ ได้ประมาณ 6,300 นะครับ ขายให้กับ Samsung ขายคืนไปเลยครับ ซื้อมาในราคา 17,000 นะครับ ผ่าน Shopee แต่ขายในราคา 6,300 กว่าบาทครับ ขอบคุณกับการรีวิววันนี้ครับ